ปลาดาวสองตีเดียว กองบน ทำไมมันโดนถึงจังวะ
มันยับเราเหรอ
แล้ว
เอ้าไม่น็อกเฉย
เออไม่มีสโคปเลยวะ
วิ่งไล่พี่ผม เอ้า ตั้งเหลือสอง
หนากู
Watch out! Help!
โอ้กูเตะ เจ็บแล้วเนี่ย
Watch out!
ตะกี้ ตัว แม่นหาวไม่ปั๊มยาด้วยแตกเลย
อยู่ข้างหน้าตัวนึง
เหลือตัวเดียวเลยเหรอเนี่ย
Help!
โอ้โห
เฮ้ย
Thank you.
มันออกไป ฝั่งนู้นนะ
Watch out! Help!
เอ้ย หมด เฮ้ยขวามี แม่ง โดเนท
Help! Help!
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ยกูโดนเนทเฉยวะ
แม่ง
Don't give up.
เยอะจัด
Your teammates can still recall
อ๋อกู นอน
โอ้โหโดนหลังคาว่าอยู่
you.
ยิงเพื่อน
เอ้ย ขยับซ้ายเพื่อน สวย
I'm recalling a teammate.
เฮ้ยอ้าวตายเลย มาไงวะเนี่ย เย้ย เหี้ยมาไงวะเนี่ย แทงซ้ายใช่ไหม
เออน็อกอีกแล้ว
Help!
โอ้
Help!
โอ้โหเรียบร้อยกู เพื่อนขับรถถอยมา จบแล้วรถยางแตกแล้ว ก้อนเดียว เย้ย
Thank you.
วิ่งเข้าบ้านเลย
รถไม่มีด้วย ไม่ได้
ที่เดียวกัน
ฟรีเลยเหี้ยอยู่นอกวง แม่งตาย นิ่งจังวะ ออกตีนี้สบายเลยเนี่ย
ที่เดียวกันหมดเลยมั้ง
เฮ้ยนอน เอา
งู
เอาไปคนละตี้ เออแจ๋ว อยู่ฝั่งนู้นแน่เลย ตรงนี้หรือบนบ้านปะ โอ้แมนพูด ไอ้เหี้ย
บ่แม่นจับว่า
ได้ยินได้ไงวะ <laughs> ได้ยินได้ไงวะ <laughs> อืม